ในการที่มาปฏิบัติกัน3วันเนี่ย การที่ได้ปรับฐานใจแล้วก็ปรับพลังงานภายในตัวเองที่พระมารดาอาจารย์แม่เนี่ยนะ ส่งให้อ่ะ เราก็ทายเรียกว่าให้เรารู้ในจิตใต้สำนึกของเรา มันเกิดสภาวะที่เรียกว่าอะไร เปลี่ยนแปลงตัวเองได้ขนาดไหน คิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในการที่เรามา รับองค์ความรู้ในครั้งนี้ เราได้อะไร บวกหรือด้านลบมากกว่า
ด้านบวก
เราได้อะไรจากการที่เราได้มาอย่าง เมื่อวานนี้ก็คือการเรียกว่าปลุกจิตใต้สำนึก แล้วก็ดึงลูกฉุดขึ้นมา ให้ขึ้นจากหลุมพรางใช่ไหม แล้ววันนี้ก็คือมาเอาสิ่งที่เรียกว่าไม่ดีอ่ะเราโดยที่เราไม่รู้เลยว่ามันมีอะไรเกาะมันในจิตเราเรียกว่าอกุศลความคิดลบหรือว่า วิญญาณหรือว่าสิ่งไม่ดีที่เรียกว่ามาแฝงอยู่ตัวเราแล้วก็ ใช้พลังเรียกว่าพลังดินน้ำลมไฟ ใช่ไหม ที่ได้ไล่พลังธรรมชาติ ที่ได้ไล่ลมปราณไอ้พลังที่ไม่ดีอยู่ในตัวเราอะออกไปได้มากแค่ไหน ของรู้ออกไปได้มากแค่ไหน
เจ้าค่ะ ก็ออกมาแล้วรู้สึกโล่งเลยนะเพราะว่าถ้าเกิดพระมารดาไม่ทำอย่างนี้ลูกก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง มันก็จะฝังอยู่ในนั้นฝังอยู่ในนั้นออกไม่ได้เพราะลูกทำไม่เป็น
เราได้ทายออกปะ
ได้ถ่ายออกแล้วค่ะ
มันเหมือนทายของเสียออกปะ
ใช่เจ้าค่ะ
ใช่เจ้าค่ะอยู่นี้พอออกมาแล้วมันโล่งเจ้าค่ะ
มันเหมือนทายของเสียออกไปเลยเหมือนเราเก็บกักมันไว้
เจ้าค่ะ
ใช่ไหม
ที่พระมารดาไล่อะค่ะคือเราให้นึกย้อนถึงคือมันเป็นจิตใต้สำนึกที่มันลึกมากซึ่งเราคิดไม่ถึงว่าเราเป็นจากจุดนี้ ซึ่งมันค้านกับพระมารดาคือว่าลูกเป็นจิตอันเนี้ยค้านอยู่ลูกก็ยังคิดไม่ได้ว่ามันใช่อันนี้หรือเปล่า
แต่พอถูกกระชากขึ้นมา
แต่พอกระถูก
ดึงขึ้นมา
พระมารดาดึงขึ้นมามันก็ใช่จริงๆมันก็
มันเหมือนเราอยู่ในหลุมใช่ปะ
โบ๊ะออกมาเป็นพลังงานเป็น ลมปราณออกมาใช่ไหมมันดึงออกมาได้จริงๆหลุดเจ้าค่ะ
ใช่ไหม มันหลุดปะ แล้ววันนี้ล่ะ
ตอนแรก วันนี้ก็เป็นพลัง ที่เราเติมพลังบวกเข้าไปคิดว่าพลังลบเราผลักออกไปตามธรรมชาติแล้วเราก็เติมพลัง บวกจากธรรมชาติเข้าหาตัว เจ้าค่ะ
ดีขึ้นไหม
ดีขึ้นเจ้าค่ะ
ชัดเจนเลย
ชัดเจนเจ้าค่ะ
ตาสว่างเลย
ตาสว่าง ใสแบบไม่ได้ร้อนเหมือนที่เราตอนที่เราขึ้นมา เรารู้สึกว่ามันร้อนใช่ค่ะ
มากกว่าทุกครั้งไหม มากกว่าทุกครั้งไหม
มากกว่าทุกครั้งมันแจ่ม
มากกว่า
ของลูกอะ
แจ้ง
จากเมื่อคืนนี้จะตอนแรกเราก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเรา
หลงอยู่
ใช่เจ้าค่ะแล้ว
หลงจิตอยู่
ใช่เจ้าค่ะแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเป็นเพราะอะไรเราถึงว่าเราก็ทำดีแล้วปฏิบัติแล้วทำไมเราไม่ดีขึ้นแต่พระมารดาได้ดึงจิตวิญญาณที่รากลึกที่เราไม่เข้าใจ
ที่อ่อนแอ
ที่อ่อนแอที่ความไม่กล้าความโดนเพื่อนล้อหรืออะไรเงี้ยพระมารดา
มันปิดตัวเอง
ได้ปิดกั้นในใจของเราใช่เจ้าค่ะแต่พอได้ดึงแล้วรู้สึกว่า
ดึงขึ้นมาให้
เหมือน
ชัดเจนขึ้นไหม
ใช่ ใจของเรามันแบบ เหมือนได้
มีพลัง
ใช่เจ้าค่ะเหมือนได้เราได้ปลดล็อกอะไรสักอย่างที่อยู่ในใจของเราลึกๆเลยเจ้าค่ะ
เออ ชัดเจนไหม
ใช่ชัดเจนมากเลยเจ้าค่ะ
อันนี้มึงเสียเงินเรียนกับกูไหม
แต่สักบาทเลยเจ้าค่ะ
มึงให้กี่คะแนน
ถ้าพระมารดาว่าในการเรียนรู้ในเมื่อคืนเนี้ย ถ้าพระมารดาคือ
แล้ว ก็วันนี้
และวันนี้คือ
แค่เมื่อคืนอะ
ถ้าเมื่อคืนนี้ลูกให้100เลยเจ้าค่ะที่พระมารดาให้กับพวกลูก
เหรอ แล้ววันนี้อะ
วันนี้ก็ยิ่งเกินเลยเจ้าค่ะ
เหรอ
ใช่เจ้าค่ะเพราะว่าพระมารดาให้ด้วยใจและสอนลูกศิษย์แบบว่าไม่ได้เรียกร้องอะไรด้วยและเพื่อให้ทุกๆคนที่มามีชีวิตที่ดีขึ้น
เออ อืม ใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
อยากดึงทุกคนใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
เหมือนทุกคนกำลังตกหลุมพราง
ใช่เจ้าค่ะเหมือนกำลังตกเหวแต่พระมารดา
ว่าจะไปทางไหนดี
ใช่เจ้าค่ะ
จิตตรงนั้นมันหลงอยู่
ใช่เจ้าค่ะ
ใช่ปะ
ใช่ค่ะ
ว่าใช่เหรอ
ใช่เจ้าค่ะ
กลัวอยู่กังวลอยู่ใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ ใช่เจ้าค่ะ
เราไม่สามารถ
ทำให้เรามีความชัดเจนในตัวเอง
ใช่เจ้าค่ะ
รู้สึกว่าใจมันแบบ
ใจเหมือนพองโตขึ้นใช่เจ้าค่ะ
พองโตโอ้ ตบมือ
รู้สึกว่า ดึงรากลึกของตัวเองอะคือมีแต่โทษตัวเอง
อืม
จิตใต้สำนึกที่ว่าเมื่อวานนี้ พระมารดาดึงจิตที่ว่ามันค้างอยู่ในใจเราตั้งแต่ไหนแต่เรามีแต่โทษตัวเองพอพระมารดาดึงขึ้น และเราก็มาพิจารณา มันทำให้เรารู้สึกว่าเออชีวิตเราดีชีวิตเราดีนะไม่ใช่ว่าไม่ดีเราจะไปจมกับอดีตไปทำไม
เออ
เราดึงตรงนี้ออกได้อะเจ้าค่ะ
หลุดไหม
หลุดเจ้าค่ะ
เออ
คือเมื่อคืนนี้ยังไม่ค่อยหลุดเท่าไหร่
ชอบ แล้ววันนี้
วันนี้ออกแบบ
เมื่อคืนให้กี่คะแนน
เมื่อคืนนี้ก็ให้100เจ้าค่ะ
เหรอ
เพราะว่า เราได้รู้จิตที่
ก็ได้พลังเหมือนกัน
เราไม่เข้าใจ
ได้ฉุดดึงขึ้นมา
ใช่เจ้าค่ะ
แล้ววันนี้ได้พลังแบบว่าเรียกว่า
เต็มแบบ
พลังแผ่ซ่าไปทั้งตัวเลยเจ้าค่ะ
ใช่เจ้าค่ะคือแบบตอนที่ว่าพระมารดาให้เราดึงพลังความดีเข้าใส่ตัว
เออ เออ เออ
คือเหมือนแบบ ชีวิตเราโล่งแบบว่า เจอแสงสว่างที่แบบว่าเราไม่มีปมอะไรอยู่ค้างคาอยู่ในตัวเลยนะเจ้าค่ะ
เออ คว้าความสำเร็จได้ปะ
ได้เจ้าค่ะ
เชื่อมั่นแล้วนะ
ใช่เจ้าค่ะเพราะว่า
มันเหมือนใจมันเต็มเปี่ยมมาวันนี้
ใช่เจ้าค่ะคือเหมือน
มีพลัง
มันทำให้เรามีแรงคือว่าเราอะตัวเราอะทำได้คือตัวเราทำได้
เออ เออ เออ
ทุกอย่างที่เราทำต้องสำเร็จ
เออสาธุ
คือ ทุกวันนี้คือต้องคิดว่าตัวเราดี
อ่ะตบมือให้นุชหน่อย
นี่คือสุดยอด ล้างออกแบบ
เมื่อวานล่ะ
เมื่อวานก็ให้คะแนนเต็ม100เมื่อวานยังอั้นอยู่ค่ะยังไม่
แต่ก็ออกเยอะ
เท่าไหร่ ออกค่ะแต่ว่ามันโผล่
แต่ก็รู้เข้าใจมากขึ้น
รู้เจ้าค่ะ
แต่วันนี้ก็คือได้พลังงานธรรมชาติ
ใช่เจ้าค่ะ
บำบัดจิต
เจ้าค่ะ
แล้วก็ไล่พลังงานด้านลบออกมา
ใช่
เป็นยังไง
รู้สึกแบบมันโล่งไปหมดเลยเจ้าค่ะ พอตอนแรกก็พระบิดามาถึงที่นี้ก็ให้อาบน้ำลูกรู้สึกว่ามันล้างเหมือนล้างจิตวิญญาณเก่าออกค่ะเหมือนได้จิตวิญญาณใหม่อะค่ะพอเราอาบน้ำเสร็จลูกลงมาข้างล่างก็เหมือนจะง่วงนอนยังไงไม่รู้อะค่ะใช่แบบนั้นนะเหมือนให้ลูกนอนปุ๊บขึ้นไปสักพักมันโล่งดีขึ้นค่ะ ดีมาก เหมือนมันแบบของในตัวมันหลุดออก
เออ เออ
มันเบาเจ้าค่ะ
ก็คือการมาได้ถ่ายจิตพลังด้านลบออกไป
ด้านลบออกเยอะมาก
แล้วก็ดึงพลังงาน
บวก
มีพลังขึ้นมาไหมในตัวเอง
มีเจ้าค่ะมีมากและมีสติและมีก็
นะ
มีความรู้สึกว่าไม่มีอารมณ์โกรธฟังแล้วเหมือนแบบมันมีปัญญาเกิดขึ้นค่ะ